ศาลสั่งจำคุกสมรักษ์คดีล่วงละเมิดสาววัย สิบเจ็ด ด่วนพิพากษาจำคุกสมรักษ์คำสิงห์ สองปี สิบสาม เดือน ยี่สิบ วัน ชดใช้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทคดีล่วงละเมิดสาววัย สิบเจ็ด ปี โดยล่าสุด ยี่สิบสาม มกราคม เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาศาลจังหวัดขอนแก่นได้อ่านคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทยื่นฟ้อง นายสมรักษ์คำสิงห์ อดีตนักมวยฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก และนายพิเชษฐ์ ชิเนหันธา หรือเปโก้เพื่อนสนิทนายสมรักษ์ เป็นจำเลยที่หนึ่งและสอง ในข้อหาร่วมกันพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปี ไม่ไปเสียหายจากบิดามารดาผู้ปกครอง หรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจาร โดยผู้เยาว์นั้นเต็มใจไปด้วย ร่วมกันพาบุคคลอายุเกิน สิบห้า ปีแต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปี ไปเพื่อการอนาจาร แม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม พยายามข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น โดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ และกระทำอนาจารแก่บุคคลอายุ สิบห้า ปี โดยการใช้กำลังประทุษร้าย โดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ หลังนายสมรักกระทำอนาจารและล่วงละเมิดทางเพศ เด็กสาววัย สิบเจ็ด ปี ที่รู้จักกันในสถานบันเทิงเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานโจทก์มีน้ำหนักรับฟังได้ว่าผู้เสียหายเบิกความตามข้อเท็จจริง ซึ่งเป็นเรื่องยากที่จะเบิกความเชื่อมโยงกัน หากไม่ประสบเหตุจริง ที่เป็นเรื่องน่าอับอายเชื่อว่าไม่มีจริตเสแสร้ง เอาความเท็จมาแจ้ง ซึ่งอาจถูกดำเนินคดีการเอาผิดในภายหลัง สอดคล้องผลการชันสูตรบาดแผลร่องรอยความรุนแรงที่พบบริเวณเต้านมจากการใช้แรงกดทับ ไม่ใช่การจับธรรมดา รวมทั้งมุมปากช่องคลอดด้านล่าง ที่ผู้เสียหายให้การว่าจำเลยที่หนึ่งพยายามข่มขืน โดยใช้กำลังประทุษร้าย แต่ไม่บรรลุผล เพราะดิ้นขัดขืนประกอบกับอวัยวะเพศจำเลยที่หนึ่งไม่แข็งตัว จึงพยายามถูไถด้านนอก ข้อต่อสู้จำเลยว่าผู้เสียหายยินยอมขัดกับคำเบิกความพยานแวดล้อมรวมทั้งบาดแผลย่อมไม่เกิดขึ้น หากผู้เสียหายยินยอม การที่ผู้เสียหายเดินตามไปไม่ได้หมายความว่าจะยินยอมมีเพศสัมพันธ์ และไม่ได้มีการพูดถึงการค้าประเวณี การนำสืบยังไม่พบว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์แต่อย่างใด จึงไม่มีน้ำหนักให้รับฟัง และหักล้างพยานโจทก์ได้ พิพากษาจำคุกรวม สี่ ปี แปด เดือน จำเลยให้การเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาลดโทษ หนึ่งในสามคง จำคุก สอง ปี สิบสาม เดือน สิบ วัน และชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ญาติ ห้าหมื่น บาท และผู้เสียหายอีก หนึ่งแสนสองหมื่น บาท รวมดอกเบี้ยร้อยละ ห้า ต่อปี ตั้งแต่กระทำละเมิดส่วนจำเลยที่สองให้ยกฟ้อง หลังทราบคำพิพากษานายสมรักยังคงยิ้มบอกเพียงสั้นๆว่าต่อสู้ต่อเช่นเดียวกับนายอภิอิทธิศักดิ์อัธนกรวิกรมทนายความที่ระบุว่ายังมีข้อเท็จจริงอีกมากที่ต้องวินิจฉัยเพิ่มเติม ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Workpoint Gossip ด้วยนะคะ